อกทุเรียนกินเองระวังมือนะ
ปอกทุเรียนกินเอง
ได้ไหม
มันเห็นเนื้อแล้วทุกคนอะมันยังเอาออกมาไม่ได้อะโอ๊ย ถุงมือกันอะไรมาเนื้อมันแอบโดนเลยนิดนึงอะอุ้ยทำไมมันลงอย่างนั้นได้เลยอะ
เสร็จแล้ว
งัดออกมา
ขึ้นมาอุ้ย อันนี้สวย อุ้ยน่ารัก
ทุกคนอันนี้ปอกเสร็จแล้วได้แบบนี้ ตรงนี้จะโดนเฉือนไปนิดนึงนะใช่
จาน อืม
อืมกำลังดีนะ
อืม อุ้ย
อืม อืม อืมกินดีมาก พวกเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ข้างนอกกรอบ ตอนนี้กลิ่นลั่นบ้านมากทุกคน เดี๋ยวขอเอาตัวการไปทิ้งก่อน
ไป
ไป ฮะ
พอเคลียร์ต้นตอเสร็จแล้วอ่ะก็รีเซ็ตกลิ่นทุเรียนให้เป็นศูนย์ด้วย King Stella Set Zero the Air ตัวนี้เลย
คือชอบที่เขาไม่ได้ดับกลิ่นด้วยน้ำหอมเหมือนที่เคยใช้ แต่ Set Zero ตัวนี้เขากำจัดกลิ่นเดิมให้หายไปเลย
เป็นเทคโนโลยี ODOR-X ลิขสิทธิ์เฉพาะ King Stella
ดักจับกลิ่นให้หายไปภายในสิบวิ ตอนนี้คือกลิ่นบ้านกลับมาสะอาดเหมือนไม่เคยเอาทุเรียนเข้าบ้านเลยทุกคน ชอบมากๆโหวตเลยว่าควรมีติดบ้านไว้มันจะเป็นจริงๆ
หาซื้อได้ที่ TikTok Shop King Stella Official ตามไปตำกันได้เลย